สวัสดี L'Officiel ออมนะครับ ผมฟอสนะครับ ตอนนี้กันอยู่ในรายการ The Best One with Force นะครับ ชอบส่วนไหนของร่างกายมากที่สุดเหรอครับ อืม จริงตอบยากเหมือนกันนะ แต่ถ้าให้เลือกอย่างหนึ่งก็คิ้วแล้วกัน ชอบคิ้วตัวเอง คิ้วตัวเองเข้มดิ วันหยุดชอบทำอะไรมากที่สุดเหรอครับ วันว่างของผมก็ชอบแบบไปหาหนังดูอะไรเงี้ยในโรงอะไรเงี้ย เพราะว่าเราเป็นคนชอบดูหนัง แต่ว่าดูที่บ้านมันก็ไม่ฟินเท่าดูในโรง หนังเรื่องที่ชอบที่สุดเหรอครับ เอาเป็นเรื่องที่ดูล่าสุดแล้วกันก็คือดูนสองสนุกมาก อืมจริงๆก็ชอบหลายตัวนะครับ แต่ว่าชอบคนที่เล่นเป็นเฟดรู้สึกแบบโรคจิตดี เล่นดีมาก นักร้องเหรอครับ ถ้าอินเตอร์ก็ผมชอบโจจิ แล้วก็เรนนี่อะครับผมนาฬิกาทรงที่ชอบเหรอครับจริงๆก็ค่อนข้างชอบทรงที่มันแบบคลาสสิกคลาสสิกหรือไม่ก็ทันสมัยอะไรเงี้ยหรือไม่ก็เป็นสายสแตนเลสก็ได้ หรือว่าเป็นสายซิลิโคนก็ได้ครับ จริงชอบหมดเลย อาหารที่ชอบมากที่สุดแล้วเอาเป็นช่วงนี้แล้วกัน ช่วงนี้ชอบกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้วก็ชอบกินอาหารไทย เช่นกะเพราเพราะว่าช่วงนี้เดินทางบ่อย ไปกินอาหารต่างประเทศเยอะเราแบบติดเปรี้ยวเผ็ดไงไปกินต่างประเทศมันแบบเลี่ยนๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบสุดท้ายกลับมาตายอาหารไทยใช่ ผมชอบแต่งตัวที่ไม่ค่อยมีลายนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่จะแบบเล่นคู่สีอะไรอย่างเงี้ยครับ เช่นแบบขาวตัดดำอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอาจจะมีเสื้อคลุม หรือแบบบางวันก็สบายๆหน่อยก็สำหรับผมนะ ผมชอบใส่โปโลแล้วก็สแล็ก ความทรงจำที่ดีที่สุดเหรอครับ เอาเป็นที่นึกออกตอนนี้แล้วกันก็คือ น่าจะช่วงนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่เอ่อเราแบบได้ไป fan meet ที่แบบยุโรปอะไรเงี้ย เพราะว่าคือไม่ใช่ว่า fan meet ที่อื่นมันเราไม่ feel good นะเพียงแต่ว่าเราไม่เคยคิดว่าเราจะได้แบบออกจากเอเชีย แล้วก็มีแฟนคลับที่ฝั่งยุโรปเลยอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าตอนนั้นมันเป็น moment ที่แบบว่าเออเราก็มีมีแฟนคลับเป็นฝรั่งอะไรเงี้ยหรอเนี่ยเออเราก็แบบเป็น moment ที่น่าตกใจแต่ว่าที่อื่นก็ดีครับ แต่ว่าสำหรับตอนนี้ก็เออเรารู้สึกว่าเราแบบไป global ทางนู้นมันก็เออ impact แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ชอบมากๆเลยก็คือเราแบบได้ไป fashion week อะไรเงี้ยใช่ก็รู้สึกแบบดีใจมากๆอืมซ้ายครับอืมนี่ง่ายมาก ขวาอ่าเสื้อขาวเหมือนกันเลยเอาซ้ายโอ้ซ้ายมันบักท็อป ขวามันบักฟอส บักฟอสแล้วกัน ขวาโหขวามันแบบไอ้นี่เนาะมันดูนอนนะ ซ้ายเลยไป <laughs> เป็นบักคนเท่ดีกว่าซ้าย อ่าซ้ายติดตลกขวาแล้วกันนิ่งดิ <laughs> อุ้ยหนุ่มรักสัตว์กับ หนุ่มสายแฟร์เราไปแฟร์ด้วยครับขวา อืมอันนี้คิมิโนโตะกับบักท็อปท็อปดิวะขวา โอ้โหอันนี้เลือกยาก อืม ซ้ายก็ปะป๊าขวาก็ bad ไปปะป๊าแล้วกันซ้าย โห ซ้ายก็ดู ดู ดูดูไงเดียดูดูซ่าเนาะขวาดูเท่ๆขวาแล้วกันไป <laughs> อืม เอ่อคุณชายดีกว่าไปขวา โอ้โหนี่ยากจัง อืมเราก็ชอบ feel แบบนี้มันก็ มันก็คล้ายๆกันนะแต่ว่าซ้ายแล้วกัน อันนี้ขวา ชัดเจน โอ้ วิเลือกยากอ่ะ จริงๆก็ชอบทั้งสองรูปนะถ้าเลือกได้รูปเดียวก็ ซ้ายจ้ะ อ่ะอันนี้ อืม แฟร์ดีกว่าขวา โอ้โหเลือกยาก อืมอันนี้ยากจังเลยอ่ะมันคล้ายๆกันเลยอ่ะ อืมบักคุณเท่ เออชมตัวเองก็ได้นะกูเนาะเออ <laughs> เออซ้ายมันก็ feel แบบ feel มันก็ดีอยู่นะขวามันก็ดูเออ องค์ประกอบมันก็ดูชิคๆดิ อืม อ่ะเลือกได้แล้ว ขวาแล้วกัน ครับผมและนี่ก็คือรูปที่ผมเลือกนะครับผมยังไงก็ช่วงนี้ก็ฝากผลงานด้วยนะครับมีเอ่อ School Ranger นะครับก็ได้เป็นบทบาทใหม่นะครับเป็นพิธีกรฝึกหัดนะครับผมแล้วก็ส่วนซีรีส์ต่างๆนะครับก็รอติดตามนะครับผมใน part สองแล้วก็ ฝากซีรีส์ของบุ๊กด้วยแล้วกันแค่ที่แกงนะครับผมแล้วก็มี แอล แอล สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับแล้วก็ fan meet ต่างๆของ OnlyFans ก็รอติดตาม Official นะครับขอบคุณครับ